สวัสดีครับมาพบกับผมดิคิว Channel ครับ วันนี้เรามีทุนมา100 บาท เรามาอยู่กับค่าย PG เรามาอยู่กับเกมสาวถ้ำ เห็นเขาทำคอนเทนต์ งบน้อยอะไรก็ลองอยากทำดูบ้าง แต่ทำแล้วไม่เคยรอดสักทีเลย วันนี้จะรอดไหมเรามาดูกัน ซื้อเลยไหม ไป เบ็ดเท่าไรดี bet 2 บาทแล้วกัน อยากปิดตาเวอร์ ลองดูซิว่ามันจะเข้า PG ให้เราไหมหรือว่าก็เต็มหมด วู้ฮู้ เห็นเขาทำกันแบบ100ได้พัน เรายาก จัดจัด ก็เลยลองมาพิสูจน์กับตัวเองว่าดวงเรามันไม่ดีจริงด้วย คลิปที่แล้วก็ เกลือนะ นี่ก็น่าจะเกลืออีกนะ ไป ทำไมผมเล่นไม่ค่อยได้กับเขาเลยวะทุนน้อยๆ เป็นอะไรเนาะ ซุปเปอร์มาไหมสักตัว ตัวน้อยๆ หือ มาให้อยากเราก็จัดไป เคไหมเคต่อ ไปอะไรได้เนี่ยแอนไหม ไม่ได้ เคแถวแรกไหมไม่ นิ่งสนิทเลยตอนนี้ ม่วงต่อ ฟ้าต่อไหม ฟ้าเหมือนจะไม่ได้นะครับ โอ้สบายเลยตอนนี้ ต่ออะไรได้ต่อ เค ได้อะไรต่อไหม เคแถวหน้าครับ อยากเคแถว3บ้างดิ แอนไหมครับ ลองมา เคแถว2นะครับ ไม่มี เคสีเขียวต่อ ไม่แอนด้วยฟ้าแถวหน้า เคสีฟ้าแถวหน้าครับ ไม่ได้ สีม่วงแถว2ไม่ได้ ติดได้ไหมไม่ แถวทอง แถวสองไม่ได้ เคแถวสามไม่ได้ ไม่สนุกเลย ไปถึงที่50ตาเลยนะ ยังอยู่ที่100ลดลงมาเรื่อยๆเคแถวสอง อะไรต่อได้ไหม เคแถวแรกได้ไหมม่วงแถวแรกไม่ได้สักอย่าง ต้องข้ามอีกแล้ว อ้าว อ้าว เข้าแถวแรกได้ไหม ไม่ได้นะครับ เข้ารัวๆเลยนะ ได้อยู่ สีแดง เจแถวหน้าได้ไหมเจแถวหน้าได้ไหมไม่ได้ มาแล้วมาให้ลุ้นแล้วเฮ้ยเลยตั้งหลายตัวเนาะ ไม่มีเลย หล่นไหม หล่นไหม จะหล่นไหมหล่น อ้าว ตามสเต็ป เฮ้ย เคแถวสองเถอะ แดงแถวแรก เขียวแถวสองไม่ได้เฉยโอ้โห ไม่ได้ ต่อไม่ได้สิครับอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ย80ตาแล้วนะ80ตาไม่น่าเชื่อยังเหลือ60กว่าบาท ไป150ตาที่จะอีกไหม จะหมดหรือจะเข้าฟรีเกม รอบที่3แล้วนะ เคแถวแรกเถอะ ไม่ก็ร่วงสักแต้มเลย ร่วงมาเลย โอ้โห เข้ายากเข้าเย็นจริงๆ เคแถว2เขียวแถว2ไม่ได้ ว้าวสะบัดเลยครับเอาให้จบไปเลย เออ สุกมันมาแล้วเพื่อน นี่ไม่กี่ตาไปไหนแล้วเพื่อน ตายหมดบอกเลยเพื่อนเออ เราได้ข้อสรุปแล้วว่า เราจะทำตามเขาคอนเทนต์ไม่ได้ครับ100เราจะปั้นไม่ขึ้นหรือไม่ได้หรือว่าดวงเราไม่ดี งงมากเลย โอเคเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับเดี๋ยวจะลงอะไรให้ดู อีกครับสวัสดีครับ